Broken glass under my feet, crack sharp.
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ นอกสนามไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสีลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับ สัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านทวีวัฒน์ FC นั้นพวกเขาอยู่ในอันดับที่ 2 ของตารางครับมีอยู่ 7 เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านคิงตู้แช่ได้บุกก่อนจากซ้ายไปคว้าผิดครับตรงนั้นกิติพงศ์กระชอกเกือบโดนลงโทษครับแต่ยังมีสอนสิริไปเคลียร์ออกหลังยังได้เป็นเตะมุมครับของทางด้านคิงตู้แช่สายันบุรีรักษ์เปิดยัดเข้ามาในกรอบแล้วเป็นวีระชัยพรหมวงศ์ครับ วิ่งเข้าไปแปรตรงนั้นขึ้นนำแล้ว 1-0 ฝากคืนไปสุรวิทย์ลาหมาแน่ตรงนี้ แล้วกลับมาเป็นเกมสวนครับคิงตู้แช่ยาโยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้คมกริบ ได้ทั้งน้ำหนักและทิศทางครับแม่กิติพงษ์แววสว่างเอาไม่อยู่ตรงนั้นครับขึ้นนำแล้ว 2-0 เล่นไม่ได้สุรวิทย์ แต่ได้เป็นบอลทุ่มครับทุ่มเร็วเข้าไปสิริสุขใสสิริไขว้เข้ากลางแล้วจับยิงลูกนี้จังหวะสุดท้ายนำโชคแปรเรียบร้อยเหมือนกัน เอาได้เหมือนกันครับทางด้านทวีวัฒน์ FC ครับ ตีไข่แตกแล้วตามมาเป็น1-2ครับจากนำโชคศรีอนันต์ มาสุรวิทย์เคาะไปที่อาทิตย์สังวานอาทิตย์ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้เฮ้ย เติมแล้วแล้วให้มาของเจ้าเอท่องเที่ยวยัดเข้าไปหน้ากรอบแล้วยาโยแปะด้วยซ้ายตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับให้ไปสอนสิริสอนสิริอ้าวหาช่องไม่เจอซะแล้วตรงนี้ครับต้องรีเทิร์นให้เจ้าออฟเบิร์นยาวขึ้นหน้าไปแล้วบอลเข้าไปในกรอบเอาขวาแล้ว อะไรครับเนี่ย โอ้ครึ่งหลังอุดรแนบเนียนครับ นี้3 2 1เป็น4แล้ว แล้วสัญญาณมาเป็นยังไงเหลี่ยมเท้าซ้ายยิงเรื่องนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้อ้อมกำแพงแล้วมีฉลับตรงนั้นนิดนึงด้วยครับ พลิกมาแซงนำเป็น3-2
Steel boots march on the brittle ground.
ตรงกลางแล้วเป็นสอนสิริยิงตรงนี้ฮะยังไปติดเซฟได้ไหมยังได้อยู่ครับให้ไปอาทิตย์สังวานเคาะสั้นๆแล้วสุรวิทย์ไหลต่อไปสอนสิริสอนสิริเลือกดีดมาตรงกลางแล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้เอาจนได้ครับสุรวิทย์ล่าหมาน ลูกนี้ยังได้เตะซ้ายอีกทีหนึ่งนะยังไปตรงตัวครับ และผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมก็เป็น3คะแนนของทางด้านทวีวัฒน์ครับเอาชนะคิงตู้แช่ไปได้ครับด้วยสกอร์4-2
Broken glass under my feet, crack sharp.
เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับขับเจนได้เล่นก่อนครับบุกจากขวาไปกลับมาอนุกูลไปต่อครับวสุพลฝากให้นันทวัฒน์แปตรงนี้ ยังไวครับ อานุดเลือกออกซ้ายมาเจ้าเอสอนเพชรเจ้าเอจิ้มตรงนี้ยังไม่ติดบัณฑิตแล้วยิงซ้ำอีกทีอ้อชนเสา โอ้ยาสามทองบอมยาวขึ้นมาตรงนี้อ้าวแล้วนิทัศน์ตรงนี้ไปชันแลบครับทางด้านเจ้าเอสอนเพชรและผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมครับ ก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับแบ่งแต้มกันไปเสมอกันที่0-0 เดี๋ยวพัก ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเอประตูรีโมทพวกเขาอยู่ในอันดับที่7ของตารางครับมีอยู่3คะแนนส่วนทางด้านเต็กกิม FC ครับอยู่ในอันดับที่3มีอยู่ เกมครึ่งแรกสัญญาณมาครับเป็นทางด้านเต็กกิมครับได้เล่นก่อนบุกจากซ้ายไปขวา พานุ วิชิตต้องย้อนให้เจ้าใหญ่เบิ้ลยาวขึ้นมาแล้ววิทยาอ้าวบอลตกพื้นก่อนอ้าวแล้วยังไงตรงนั้นโหเรียบร้อยเลย เหลือจะเชื่อครับลูกเบิ้ลของเจ้าใหญ่สุชาติแซ่อ่าง อ่านจังหวะบอลตกผิดจังหวะด้วยกัน แล้วเป็นลุงอันลุนครับสืบเท้า แต่เป็นเอกพงศ์ยิงเลียดเข้ามาแล้วดีลูกนี้อ้าวโอ้กลับมาเสมอเลยครับจากชลสิทธิ์ถิ่นเกาะยาว ตรงนี้เครดิตแอสซีต้องให้ที่เอกพงศ์พันทิพย์ด้วยครับสับดึงจังหวะแล้วก็ฝากมาแล้วยิงลูกนี้ยังเข้ามือครับตรงนี้เจอเอกพงศ์พันทิพย์ครับเข้าไปบางอ้าวยังเกี่ยวมาได้แล้วชำนาญเข้าไปตรงนั้นอ้าวเสียฟาวเข้าตรงกลางฝากออกขวาแล้วมาเกี่ยวไม่ถึงตรงนั้นวิชิตโตสกุลและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เสมอกันไปแบบสุดมันเลยครับ1-1ก็แบ่งแต้มกันไปตรงนี้ครับเดี๋ยว ครับนอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ ตอง X Friend FC ครับขออนุญาตเลขเฟรน FC ครับพบกับวีภูเก็ตเจอนักกีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ทางด้านเฟรน FC นั้นอยู่ในเสื้อขาวแถบแดงครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านวีภูเก็ตบุกก่อนจากขวาไปซ้าย ปิยพงษ์ลองยิงตรงนี้ฮะยังปัดได้ครับคาริเอเอกพงษ์เคลียร์ขึ้นมาปกรณ์บอลใหญ่ริมเส้นครับธรรมรักษ์ดวงทิพย์ลองปั่นลูกนี้แล้วยังไงฮะชนเสา เจ้าแม็กคืนกลับไปพี่ชัยเบิร์นมาตัวไกลแล้วเจ้าทิวโหย ยังไม่สกอบติดปิยพงษ์วิจิตรปิยพงษ์หยาดไปตรงนี้อ้าวเจ้าหนึ่งได้ทะลุขึ้นไปแล้วก็แปรให้มาเจ้าทิวแล้วก็เรียบร้อย 1-0 เลยครับเฟน FC ขึ้นนำครับ จากรับเป็นลุกแล้วก็ได้สกอร์ขึ้นนำเลยครับจากธรรมรักษ์อ้าวทำลั่นแล้วตรงนี้เจ้าหนึ่งตัดมาเจ้าทิวเลือกฝากไปแล้วเป็นเจ้าหนึ่งแปรลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้คู่นี้ทำงานกันเข้าใจดีมากครับ ลูกแรกเจ้าหนึ่งให้เจ้าทิวลูกที่สองเจ้าทิวให้เจ้าหนึ่ง อนุชิตจิ้มมาที่ว่างแล้ววันโนเข้ามาตรงนี้โหเสียฟาวเลยครับโอ้ไม่โดนบอลครับ เกตครับอนุชิตแล้วตรงนี้เจ้าหนึ่งตัดได้โยกมาแล้วหลอกไปอีกทีนึงแล้วกลับตัวจริงตรงนี้ห้าวเรียบร้อยครับ สัมผัสบอลสุดท้ายครับเป็นทางด้านทำลงเพชรปอดครับ บอลเกือบจะหลุดออกนอกกรอบไปอยู่แล้วครับเป็นทำลงเพชรปอดครับเข้าไปแล้วจะเลี้ยงแหวกหนีมาได้หนึ่งไปต่อแล้วออกขวาแล้วทำลงยังได้ไหมมองด้านในคัดมาแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้ตรงนี้เป็นทางด้านเจ้าหนึ่งธนพัฒน์ครับ บวกสกอร์ที่4ให้กับทางด้านเฟน FC ขึ้นนำเป็น4-0 ขึ้นมาครับมนัสวินอ้าวแล้วปิยพงษ์เกี่ยวเล่นได้เลือกยังไงอ้าวแล้วธรรมารักษ์ยิงยัดอ้าวแต่มีฟาวก่อนโอ้ธรรมารักษ์ไปผลักทางด้านปิยพงษ์ซะก่อนตรงนั้นครับ อนุชิต ให้มาแล้วแม่ผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมเลยครับ ก็เป็นทางด้านสสแซมภูเก็ต X สทโดมป่าตอง X เฟน FC ครับเอาชนะวีภูเก็ต FC ไปได้ครับโดยสกอร์4-0 ครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านเลดไดมอนด์พวกเขาอยู่ในอันดับสุดท้ายของตารางครับยังไม่มีคะแนนส่วนทางด้านธรรมรักษ์ FC ครับอยู่ในอันดับที่10มีอยู่3คะแนนครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับเลดไดมอนด์ได้เล่นก่อนครับบุกจากซ้ายครับไหลต่อไปแล้วเป็นเจ้าเบนโกสิน เจ้าเบนกลับตัวได้เปิดเข้าไปในกรอบแต่ยังทำไม่ได้ครับ ให้ไปวสันต์ยังพลิกไม่ได้อ้าวแล้วตรงนี้เจอจิ้มอักกาลิตให้มาแล้วเจ้าเบนโกสินแปรสวนทางลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ ขึ้นนำเร็วเลยครับทางด้านธรรมรักษ์ นำเลดไดมอนด์ไปแล้ว1-0ครับจาก เฉลียว ทุ่มมาที่เจ้าเบนแล้วดีดของตรงนี้เป็นวรวุฒิจิ้มอ้อมตัวแล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นทางด้านวรวุฒิครับบวกสกอร์ที่2ให้กับทางด้านธรรมรักษ์ครับขึ้นนำเลดไดมอนด์ไปแล้ว2-0บอลทุ่มของทางด้านเลดไดมอนด์ทุ่มเข้ามาในกรอบปัญญาปัดแล้วยิงซ้ำโอ้ยทางด้านสุรชัยครับเอาจนได้ครับตีไข่แตกครับตามมาเป็น1-2ที่2วิโรจน์ครับเป็นวิโรจน์ปลูกไม้ดีครับของทางด้านเลดไดมอนด์แล้วก็วิโรจน์จิโรธนากุลครับของธรรมรักษ์แล้วยิงตรงนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับปิยพงศ์ โอ้ยิงตามความรู้สึกแล้วก็แม่เข้าโกไปเลยโอ้สุดสวยครับลูกยิงของทางด้านปิยพงศ์ครับตามตีเสมอได้แล้วครับ
Broken glass under my feet crack sharp. Rusty air burns my lungs so hard. Screams of the lost echo in my ears. Fist clenched tight, no room for fear.
ไดมอนด์ไหลมาแล้วนี่หลันไปเข้ามาในกรอบแล้วยังไงตรงนั้นโอ้ผู้ตัดสินยังไม่ให้ครับบอลบุกขึ้นมาธรรมรักษ์ มานะสุธีออกขวาครับวรวุฒิ เคาะไปสุดเส้นเจ้าเบนยัดมาในกรอบแล้วแปรลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยครับโอ้เป็นทางด้านอากาลิสแลงก้าครับยืนรออยู่ตรงนั้นครับ กลับมานำเป็น3-2อีกครั้งหนึ่งป่าทัก วางยาวขึ้นมาตรงนี้แม่จะมงเปลี่ยนทางของวสันต์ก็ยังไม่แม่นครับและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นทางด้านธรรมรักษ์ FC ครับ เฉือนเอาชนะเลดไดมอนด์ไปด้วยสกอร์3-2นอกสนามไลฟ์ครับก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์ที่4ครับ เชิญนักกีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านส้มตำสองฝั่งโขงพวกเขาอยู่ในอันดับที่11ครับมีอยู่3คะแนนส่วนทางด้านหอยป้ายแดง XAB อันดามันครับอยู่ในอันดับที่8มี3คะแนนเท่ากันครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านส้มตำสองฝั่งโขงครับบุกก่อนจากสองฝั่งโขงอัมพรจิ้มมาแล้วเป็นภาสกรครับลองยิงตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านมือลุยแล้วแล้วเล่นกับเจ้าหนุ่มอนุชาจังหวะนี้สมยศเข้าซ้ายแต่ ทุ่มฝากไปเจ้าหนุ่มอนุชาพลิกได้แล้วยิงตรงนี้โอ้ยังไปยัดตรงกลางครับลุงโรดอ่อนหวานเจอจิ้มแล้วตรงนี้ต้องช่วยกันมาตรงนี้ภาสกรพักบอลไปเข้าทางเจ้าแมวครับสุธานนท์แล้ว เลือกเปิดไปแล้วมงของสานนท์เอ้าเรียบร้อยโอ้สานนท์ทำประตูขึ้นนำหอยป้ายแดงไปได้ครับ1-0โอ้พลิกสถานการณ์ครับ จากตั้งรับอยู่นานครับพอบุกจังหวะนี้ได้ประตูขึ้นนำเลยครับส้มตำสองฝั่งโขง เอียงจี้ขึ้นมาหนีมาได้แล้วยังไงตรงนี้ฮะหลุดออกข้างและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็นทางด้านส้มตำสองฝั่งโขงครับ เฉือนเอาชนะหอยป้ายแดง XAB อันดามันไปได้ครับ1-0